ກາບສະบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดี FC ทุกท่านที่ฮักแพง บ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือกัน มื้อนี้ก็พ้อกับช่องแม่ต้าพี่น้องจ้า แม่ต้าสิเอาปลาไปฝากกันครอบครัวลูกหกเพิ่น เพราะว่ากับไม้ช่วยข้าวพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่มีไม้ช่วยข้าว แม่ต้าเห็นมื้อนั้น แม่ต้าก็เลยเกียมสิไปฝากเพิ่น ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปนำกันเด้อ เจอกันอยู่พู้นแหละเถียงพ่อลูกหกพี่น้อง เพราะว่าถ่ายไปนำทางก็บ่ได้ มันเปื้อนแฮงพี่น้องทางนะ โอ้ย โพดโพว่าเปื้อน ไปนำกัน เจอกันอยู่เถียงพ่อลูกหกเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ต้าก็ได้ไม้ช่วยข้าวกับปลาพี่น้อง มาฝากเพิ่น ก็เสียงแซวๆอยู่ จักเฮ็ดหยัง ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เถียงพ่อลูกหกพี่น้อง แม่ต้าก็อยากมาเบิ่งว่าอันเพิ่นขุดห้องน้ำนะได้ส่ำใด คือจั่งว่าน้ำเต็มอยู่พี่น้อง วานนี้แม่ต้าก็บ่ได้มา เพราะว่าอิงตามสภาพการณ์พี่น้อง มื้อมามื้อบ่ได้มาแหละ แต่ว่าแม่ต้าบ่มาก็หัวหน้าเพิ่นก็มาอยู่เมื่อวาน อันนี้แม่ต้าก็ได้ปลาโต่งอะไรพี่น้อง มาฝากเพิ่น จุงรถถีบไปทางใดเลยเนาะน่
ะ จุงรถถีบมาสิซุกรถไถยับออกมาพี้ ว่า
มา
พี่น้อง
แม่น
โดย
เพิ่นพะย่านรถไถเพิ่นเปียก
โดย
เพิ่นก็เลยซุกเข้า
ซุกเข้า แล้วก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ ที่ลุงบอย ที่ว่าทีมงานลุงบอย ที่ผู้ว่าได้เป็นสะพานบุญ ได้มาช่วยเหลือผู้ข้า ข้าก็ขอขอบ
เอ้า หยังอะนะ กบ
กบ
เจ้าไป เจ้าคือบ่หักขาลูก
<laughs> พี่น้อง น้องแคนไล่กบ
พี่น้อง มื้อเช้านี่
เอ้า
คุบได้ลูก มันสิลงน้ำ
<laughs> โอ้ย น้องแคนไปใส่เบ็ดบ่ ป้าน ได้กบตัวใหญ่เลยน้องแคน
โดย ยังบ่ได้หักขาอยู่
จะว่าหนูแล่นลิบๆ นึกว่าหนูซะดอก
อยู่รถไถยับออก
เพิ่นสิเอารถไถยับออกเด้น่ะ บ่ยากอยู่ดอกน่ะ ได้แล้วส่ำนี้ พากันกินหยังอันน่
ะ ป้าลุงแล้วลูก
สบายดี
สบายดีป้าลุง
ไอ้แค่นั้นก็บ่ได้นุ่งโฉงให้น้องจ้ะ
ลงไว้ซะก่อน
อาบน้ำ
อ่ะ ปลา
ใจเด้อ
อันนี้อันไม้ช่วยเขาอันนี้นะ
โดย
เห็นไม้ช่วยเขาเพิ่นนั่น
เอาไม้
เอาไม้ไผ่
โดย
ตาก็เลยเอามาให้เพิ่น
โดย
โอ้ย ว่าเห็นอันจุเพิ่นดูดน้ำออกเมื่อวาน ป้าดโธ่ ป้าดพี่น้อง เด็กๆหยุมหัวกัน ปิ้นออกมานอกพี้ติ น้องสิเข้าไปนะ
ป้าลุงเด้อ
ป้าลุงกินข้าว
โอ้
มาเด้อป้าลุงกินข้าวนำหลานเด้อ
กินข้าวนำหลาน เออ หาก็มาแต่ใส่เบ็ด น้องแคนได้จักโตใส่เบ็ดน่
ให้เพิ่นเบิ่งดูลูก กบนะ
เขียดเอาไปตากแห้ง
เขียดเอาไปตากแห้ง
กบ ได้โตเดียวน่ะ
โดย
โอ้
มันตาย
เออ
แต่บ่
มันหลอน
น้องแคนเก่งขนาดใด น้องแคนกับน้องแนนไปใส่เบ็ด
โดย
ไอ้มิดเอาเบ็ดมาให้ ว่าไปใส่เบ็ด
โดย
มันก็เป็นคนดุพี่น้อง
ใส่แหละ ใส่หลายเติบ แต่มันหลุด
เออ มันหลุด
เบิด เดี๋ยวทางหลังนี่
อ่ะ ผู้น้องคือยืนน่ะ เดี๋ยวพากันกินข้าวกับหยังผู้ น้องแพตตี้คือปิ้นหลังใส่ว่า แพตตี้นี่เนาะ ปิ้งซี้นแห้ง ปิ้งซี้นแห้ง ไผปิ้งน่ะ ว้าย เฉพาะจังไหม้
โป่งแล้วก็โป่งหัวเขาแหละ
พากันกินข้าว อ้าว ผู้น่ะไปเล่นไพ่ล่ะพุ้น อันมีคนอันเม้นมาบอกแม่ต้าว่า แม่ต้าว่า มีไม้เศษแล้วให้เขาเจ้าอันตอกอันที่อันแป้นปูแล้วก็ตอกข้างมันอันแล้วก็เอาขุดดินใส่อันหม่องอันเตาหั่นเด้ แบบเฮ็ดคือเตาไฟเฮาตะกี้หั่นนะ เออ เพราะว่าอันเพิ่นว่าย่านอันไฟมันอัน
มันแหมันไหม้
แม่น ย่านมันไหม้แป้นแล้วย่านมันไหม้เถียงเพิ่นว่า เลยว่าเดี๋ยวสิอันบอกเพิ่นเฮ็ด มันมี ให้มันมีแป้นเศษก่อนแม่ จังสิเฮ็ด โอ้ย ผู้ พากันอยากข้าวแต่เช้าเลยนี่ น้องแพตตี้แฮงปิ้นหลังใส่
ข้าวแลงเมื่อวาน
เอ้า
เพิ่นกินเผอวาน
เออ
เลยบ่ได้กินข้าวแลง
เออ กินเผออิ่ม
เลย
กินเผออิ่ม บ่ได้กินฮอดข้าว
แล้วก็ใส่เบ็ดมาแล้วพากันนอน ไปยามเบ็ดมาแล้วพากันนอน
ให้ไปเลี้ยงเผอวัน
บ่ฮู้ชื่อแล้ว
บ่ฮู้ชื่อลาว ป้าสาย แม่น
กินนี่เดี๋ยวก็ลูก เอาไม่กินข้าวนำ
กินซี้นแห้ง ซี้นแห้งสองต่อน สองตอก อิ่มอยู่บ่
พากันตัดเป็นท่อน
ตัดเป็นท่อนไผมันว่าซั่น
แบ่งกันกิน
แบ่งกันกิน อิ่มแล้วน่ะ ได้กบมาบ่ได้หักขา มันแล่นไปคือเก่า <laughs> ยังไงซ่านน้องแคน แม่ต้านึกว่าหนูซะดอก เห็นกะย้วยกะย้วย
ก็เพิ่นใส่ถืกเลย
บ่อิ่มกะปิ้งปลากินนำ
โดย
ได้ปลามาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ย ปลาลงโต่งหั่นแหละ
เออ ถืกเนาะ
วาน
รู้เบิดวานจะว่า
ถ้าอ่านบ่ผิดนี่ รู้อีกแหละ มันว่าบ่โต
แ
ม่ก็จักไผแก่ขึ้นมาจะเหาะโค หาหมาเอาไป
แก่เลย แค่กระตื่นแต่นอน
ห้ามนอนเลย
พวกพากันกินข้าว
กินข้าว
กินข้าวคนละปั้น
โดย น้ำห้องน้ำกะจนเต็มไปสอง
เออ พี่น้องไปเบิ่งน้ำห้องน้ำเพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นขุดห้องน้ำมันกะ น้ำเต็มคือเก่า น้ำเต็มคือเก่าพี่น้องเอ้ย ผู้ เลิกเติบแล้วนี่เนาะ เพียงคอแล้วบ่
ขุดบ้านนี่อีแม่ลงฮอดบ่ได้จ้ะ
เออ
เออ เพิ่นขุดฮอดบ่ได้ ลงไปบ่ได้
อย่ามาใกล้เด้อ อย่าพาน้องมาใกล้เด้ ตกตุ่มนี่บ่เห็นเด้ ขึ้นบ่ได้เด้นี่
จะถ่วมหัวอีพ่อ
ก็ได้ดูดออกคือเก่า แม่น
ตักไปใส่เลยที
เอ้า ตักไปใส่เฮ็ดหยัง น้ำก๊อกก็มี ใส่น้ำก๊อก พี่น้องเอ้ย โอ้ ห้อยน้องแคน อย่าไปใกล้เด้น้องแคน อย่าไปใกล้บักหล้า อย่าไปใกล้ แคน พุ้น เจ้าเบิ่งดู พุ้น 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 ท่วมหัวเจ้าได้น่ะ
ก็บ่ทันหลบเด้
น่ะ พุ้น อย่าไปบักหล้า อย่าไปลูก อย่าไป อย่าไป อย่าไป
สาดอยู่
เออ
บ่
อือ
มาสบายดีลูก
มันลมเนาะ ว่านี่
เดี๋ยวจะล้างให้มันเปื้อน
ลมอึอะอึอะอยู่ พี่น้องเอ้ยเมื่อวานเนี่ยเพิ่นว่าลมพายุเข้า วานเนี่ยลม แต่ว่าสาดบ่แฮงเพิ่นว่า
เพราะว่าได้ต่อเติมทางนี้แล้วพ่อแม่พี่น้อง
อืม
แล้วก็เลยมันฝนก็บ่ได้สาดแฮง
แม่น
พออยู่ได้เนาะ
เอ้า
พออยู่ได้ นั่งลูก
อ้วก
มานั่ง
ไคแน่อยู่ดอก มันกะพะกะบ่แฮง กะพออันอยู่ได้อยู่ดอกซ่ำนี่นะ
โดย
แม่น มันกะไคกว่าหว่างหั้นหลาย
โดย ดีมกดีใจหลายๆ ผู้ข้าก็ได้
แม่น
ร้อยบอกขึ้นไปลูกหลาน มาสบายดีลูก
อ้าโธ่
ตกได้
<laughs> น้องแพตตี้
เบิ่งเด้อ มันสิถืกหัวย่าน่ะลูก
น้องแพทพี่น้องเอ้ย
มานั่งลง สบายดี
เอาถ่านใส่กับปิ้งปลาสู่พ่อแม่กิน
โดย นบมือลูก นบมือ
น้องอันน่ะ
สบายดีป้าลุงเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ต้าเพิ่นได้ปลามาฝากลูกฝากหลาน
แม่น
ดีมกดีใจหลายๆ
ปลาลงโต่งหั้นแหละ <laughs> กับไม้ช่วยข้าวพี่น้อง แม่ต้าเห็นมื้อน่
ะ กับไม้กระด้ามเพิ่น
เห็นน้องอัน
หลาน
น้องแคน น้องหยัง
ครัวผู้ข้านี่แหละ
อันน่ะช่วย น้องแนนช่วยน่ะ ไม้ไผ่ <laughs> ไม้ช่วยข้าวเพิ่นก็ได้
ดีมกดีใจหลายๆ
ก็เลยเอามาให้เพิ่น
หลายๆเด้อแม่ต้า ทั้งพ่อใหญ่ใจบุญเบิดสุผู้สุคน ทั้งลุงบอย ทั้งทีมงานลุงบอยที่ได้เป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานได้มาช่วยในครอบครัวผู้ข้า
ตั้งไว้ก่อน
ตั้งไว้ก่อน อยากกินน้ำ ผู้ข้าก็ดีมกดีใจหลายๆ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง
สาธุ
ทุกคนที่ว่าได้มาช่วยเหลือ
สาธุ
ทั้ง
ครอบครัวเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
ครอบครัว
แม่น
ดีใจ
สิ่งทุกอย่าง
รถก็ใหม่
ได้รถ
ใหม่
แม่น
แต่คนน่ะยังคือเก่าเด้
อ คนน่ะยังคือเก่า
คนน่ะยังคือเก่าว่าซั่นพี่น้อง
ยังคือเก่าคนน่ะ
ชาตินี้คือ
สิบ่ลืมบุญคุณดอก ลูกหลาน
ลืมน้องดอก ผู้ข้า
แม่น
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเบิด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญ
รถก็ใหม่เพิ่นว่าพี่น้อง รถจักรก็ได้ใหม่ รถไถก็ได้ใหม่ ก๊อกน้ำก็ได้ใหม่ โซล่าเซลล์ก็ได้ใหม่ เพิ่นบ่เคยได้พี่น้อง แต่ว่าคนน่ะยังคือเก่าเพิ่นว่า
ยังคือเก่า
แม่น เพิ่นก็สิบ่ลืมบุญลืมคุณ
โอ้ อันผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าได้มาช่วยเหลือ ช่วยแล้วแล้ว มีแล้วแล้ว แล้วลืมบุญลืมคุณ ผู้ข้าบ่ได้ บ่คิดแบบนั้นดอก
แม่น
ยังคนก็ยังเป็นผู้เก่าคือเก่า
ยังเป็นผู้เก่า แล้วก็สิได้ตอบบุญแทนคุณให้
ก็มีแต่ขอบคุณหลายๆแหละ
ต่อไปเรื่อยๆหั้นแหละ
เบิดสุขุสุคนผู้ใหญ่ใจบุญ
เบิด
แม่น
ที่มาช่วยเหลือเนาะ
ที่ว่าในครอบครัวผู้ข้านี่แหละ
แม่น
โดย
ก็ดีมกดีใจหลายๆ
เพราะว่าบ่เคยได้แบบนี้ส่ำสร้างครอบครัวให้ผู้ใหม่คนใหม่
ที่ว่า
แม่น
โดย
โดย
ที่ว่าได้
ได้กว่าเก่าเนาะ
ได้กว่าเก่า แต่ลูกหลานก็เคยถูกผ่านมาก็บ่เคยได้แบบนี้
ได้กว่าเก่า
แม่น
โดย
บ่เคยได้หาก็สิได้
ขอขอบมุกขอบใจในเด้อ ที่ว่าผู้ได้พ่อน้องแนน ผู้ข้าก็เว้าก็บ่เป็น พ่อน้องแนนที่ว่าได้มาช่วยเหลือน้องแนนเข้าโรงเรียน เพิ่นฝากเงินมาให้
แม่น
เครื่องนุ่ง
ชุดนักเรียนเนาะขอบคุณหลายๆเด้
ชุดนักเรียน แล้วก็
อ
แม่น
ขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆ
อ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง
เพิ่นก็ดีใจที่ลูกสิได้ไปโรงฮ่ำโรงเฮียนพี่น้อง ปีแรกน่ะก็ลูกจนบ่ได้เข้าโรงเฮียน
เด้อ
ก็ครอบว่าบ่มี
เจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ เจ้าได้สิ่งนั้นเด้อ
สาธุ สมพรปากทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
สุขภาพเข้มแข็ง
มีแฮง
แม่ต้าก็ดีใจนำเพิ่นหลายหลายพี่น้องเอ้ย ที่ได้เห็นแบบนี้หั้นนะ ที่ได้แบบนี้ว่าซั่นซะ ครอบครัวเพิ่นก็สิมีอยู่มีกิน แล้วก็สิทุกข์อยู่ แต่ว่าทุกข์หาอยู่หากินเนาะ ได้รถได้รางส่ำนี้ เฮาก็ค่อยสร้างสาไปนำ
โดย
ค่อยซอกค่อยหาไปนำหั้นแหละ มันก็สิได้ตื่มมาเรื่อยๆหั้นแหละ
โดย
แม่น อันนั้นเฮาสู้บ่เป็นหยัง
เออ
อิหยังเจ้าตก
ขอบคุณหลายๆ
กบเจ้าหัง
แล้วพี่น้องมาหั้นแหละ สมมาพาควร แม่ต้าขอลาคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ต้าแน่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี